รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ไทยทีวี global network ร่วมกับบริษัทท็อปนอตบรอดคาสต์จำกัด เสนอ สนับสนุนรายการโดย
มายโม่ ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับหนิงกับปุ๊กอีกแล้วนะคะ ในรายการ Update Thailand ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาบ่ายๆ แบบนี้อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราอยู่ด้านหลังกันเลยแบบเด่นชัด โรงคั่วกาแฟนี่
โรงคั่วกาแฟ อืม
ใครที่เป็นคอกาแฟ ตื่นเช้ามาจะต้องดื่ม
อืม
แล้วก็ใครที่สายๆก็จะต้องดื่ม ก่อนนอนไม่ดื่มแล้วนะ
บางคนดื่ม
อ๋อเหรอจริงเหรอ่
ใช
โอ้เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้ต้นตำรับของการคั่วกาแฟสดๆ หอมกรุ่นที่เราทานกันเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวตามหนิงกับปุ๊กเข้าไปด้านในเลยค่ะ
สนับสนุนรายการโดย
มายโม่ ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ประกรณ์นั่นเองนะคะ เป็นผู้รู้แล้วก็กูรูในเรื่องของกาแฟ
ครับ
จนเปิดที่นี่ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะโรงคั่วกาแฟ
ก็ จนถึงวันนี้ก็ประมาณเกือบสองปี
โหสองปีแล้ว
เกือบสองปีครับ
แต่แรกเริ่มไปยังไงมายังไงถึงมาทำโรงคั่วเองเลยคะ
ก็คือจริงๆเราทำร้านกาแฟมาก่อน
ค่ะ
อยู่ที่กรุงเทพทีนี้หลังจากนั้นก็มาเที่ยวพอมาเที่ยวติดใจบรรยากาศ
อืม
อ่าสภาพแวดล้อมดีอากาศดีก็เลยเอ้ยเออมันน่าทำกาแฟได้เนาะเพราะว่าความเย็นได้ความสูงได้ก็เลยเริ่มเริ่มปลูก
ปลูกเองเลย
ปลูกเองเลยครับ
โอ้โห
ฮะ
แปลว่าก่อนหน้านี้คือเราก็มีการศึกษามาก่อนว่ามันปลูกยังไง
ใช่เราศึกษามาก่อนสี่ห้าปีละก่อนก่อนจะมาทำตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ฮะ
แล้วปลูกยากไหมคะหรือว่าไง
แล้วตอนนี้
คือจริงๆแล้วเขาชอบอากาศค่อนข้างเย็นนะครับอาราบิก้าอากาศดีดินดี
อืม ค่ะ
ดูแลดีก็ไม่ยากอยู่ที่การดูแลด้วย
แน่แล้วตอนนี้ร้านที่กรุงเทพยังเปิดอยู่ไหมคะ
ครับ ตอนนี้ปิดแล้วครับ
โอ้โห
ตอนนี้มาอยู่ที่นี่ที่เดียวเลย
แปลว่าในที่สุดเราก็มาสร้างเหมือน่
ใช
ร้านกาแฟ
มาอยู่เบื้องหลังเลย
เบื้องหลัง
ทุกอย่างครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
อือหือ
ปลูกผลิตแปรรูปออกสู่ตลาดตอนนี้เริ่มส่งไปต่างประเทศด้วย
ว้าวเป็นไงล่ะ
ครับ
ได้ยินมาขนาดนี้แล้ววันนี้พี่ประกรณ์บอกว่าไม่หวง
ฮะ ไม่ห่วงครับ
ขอโอกาสสักครั้งหนึ่งได้เข้าไปเยี่ยมชมได้ไหมคะ
ได้ ได้เลยครับ
ควรจะเริ่มจากจุดไหนยังไงก่อนดีคะพี่ประกรณ์คะ
อ่าเดี๋ยวเริ่มจากห้องคั่วกาแฟก่อนดีกว่าเนาะ
ห้องครัวกาแฟได้ค่ะ
อ่าครับ
ตรงนี้คือห้องคั่วกาแฟ
คั่วกาแฟ หาห้องคั่วเมล็ดกาแฟสด
ไอ้คำว่าคั่วกาแฟเนี่ย พอเราได้ยิน เราก็จะจินตนาการภาพไปว่าต้องมีคน
ใช่
คอยคั่วกาแฟอยู่
อ่า
หนูเข้าใจผิดใช่ไหมคะ
อันนั้นสมัยก่อนละ
อ๋อใช่
เอาเหรอเอาเหรอ
มั้งเออเดี๋ยวนี้เขาสมัย
อ่าใช่สมัยก่อน
อันนั้นสมัย
ใหม่
อ่าร้อยกว่าปีที่แล้ว
ใช้เตาคั่ว นี่มาสมัยใหม่แล้ว
อ่าเดี๋ยวนี้เราใช้เตาเตาของเรานี่ผลิตในเมืองไทยนะ
ค่ะ
คือเพื่อนเราเป็นวิศวะ ทีนี้เราก็เลยออกแบบ
ค่ะ
ออกแบบกัน คือทำยังไง
เดี๋ยวๆนะ คือเครื่องเรานี่ออกแบบกันเอง
ใช่ทำในเมืองไทยนะครับ Made in Thailand เลย
สุดยอดไปเลยค่ะ
โห เราเข้าใจว่าเครื่องนี้จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศ
อ๋อไม่ใช่
เราเข้าใจว่าเครื่องดีๆจะแหมจะต้อง made in แล้วแต่
ฮะ
USA หรือที่ไหนก็แล้วแต่
ใช่ ใช่
อันนี้ made in Thailand
Made in Thailand เลยก็นี้เพิ่ง
แล้วรสชาติอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะ
รสชาติมันอยู่ที่การมันคือมันเริ่มตั้งแต่การการเลือกพันธุ์ที่ปลูก จนมาเป็นเมล็ด จนมาถึงกระบวนการต่างๆ นี่สำคัญหมด
ค่ะ
รสชาติมีความสำคัญมาก แล้วการบ่มทุกอย่างกว่าจะได้กาแฟที่ดื่มกันหนึ่งแก้วนะ
ค่ะ
กาแฟของปีนี้ผ่านกระบวนการต่างๆ ไปใช้ปีหน้า
โอ้โห
ยากนะครับ ปีต่อปีถัดถัดถัดไป
กว่าจะได้กิน
ถูกต้อง
คือบางคนที่ไปกินตอนปลายทางแล้วเนี่ย
อ่า
จ่าย 80 แล้วหน้ามุยคือแบบเอ้ยมันแพงมันร้อยคิดผิดมาก
ใช่
เพราะว่ากว่าเขาจะผ่านไปในหนึ่งแก้ว
ใช่ ผ่านกระบวนการแล้วใช้เวลาหนึ่งปีนะครับ ของปีนี้ใช้ปีหน้าปีหน้าใช้ปีโน้น
โอ้โห แล้วกาแฟที่เราเอามาใช้สำหรับโรงงานของเราหรือว่าโรงคั่วของเราเป็นกาแฟพันธุ์อะไร
ครับตอนนี้กาแฟเราปลูกเป็นพันธุ์อาราบิก้า
อาราบิก้า
อาราบิก้าครับผม แล้วก็ตอนนี้เรารวมกลุ่มกันทั้งอำเภอวังน้ำเขียว
โอ้
ตอนนี้โรงคั่วกาแฟเนี่ยส่งเสริมที่ปลูกแล้วก็มีส่งเสริมก็ส่งเสริมไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าเราความต้องการเราเยอะมาก
อืม
เพราะเรามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ใช่แค่กินนะ มาทำสบู่ยาสระผมสครับ
ค่ะ
มาเป็นเครื่องสำอางได้ด้วย
ได้หมด
ได้
เครื่อง
เลย
ทุกอย่าง
สำอางคืออะไรคะ
เครื่องสำอางก็คือคือสรรพคุณของเขาคือรักษาเลยนะ ไม่ใช่แค่ทำความสะอาดออย่างยาสระผมรักษารังแคได้
อ๋อยาสระผมอืม
เหรอเราเพิ่งรู้
รักษารังแคได้เลย แล้วก็อย่างสบู่นี่ก็สิวฝ้ากระรักษาได้เลย
ค่ะ
เพราะว่าคาเฟอีนนี่แหละ
กาแฟ
เพราะว่าอโรมาของกาแฟเป็นตัวบำรุงและรักษา
อืมช่วย นี่คือก่อนที่เราจะไปเป็น
อันนี้อันนี้คือเราเก็บมาจากต้น
อืม
อ๋อ
นะครับ
เป็นสีแบบ
คืออันนี้คือต้นกาแฟเหรอคะ
อ่าเดี๋ยวฮะเก็บจากต้นเสร็จแล้วจะต้องมาล้างล้างแล้วสีเปลือกนอกออก จากเม็ดเชอรี่นะ สีออกเสร็จแล้วมาตาก 15 แดด
สิบห้าแดด
สิบห้าแดดหมายความว่าสิบห้า
15 แดด
สิบห้าวัน
วัน
15 วันจนมันแห้งแบบแห้งแกรกเลยอะเสร็จแล้วต้องบ่มไว้อย่างต่ำ6เดือน
อืม โหนานมาก
6 เดือน หลังจาก 6 อันนี้ยังต่ำนะ
แม่เจ้าจะเป็นลม
แต่ถ้าจะให้ดีต้องบ่ม 1 ปี
อือหือ
เสร็จแล้วเอามาสี พอสีออกมาเป็นสารกาแฟ Green Bean
นี่คือแบรนด์ของเราเลย Green Bean
ใช่ของ เรา Green Coffee
Green Coffee
กรีนคอฟ
Green
ทำไม
ฟี่
Coffee
ถึงต้องตั้งชื่อว่า
อืม
คือเราอยู่วังน้ำเขียวก็เขียวๆไว้ก่อนนะ
Green Coffee อะคะ อ๋อเอาเอา
อ๋อ
จะได้จำได้เอานึกอะไรไม่ออกวังน้ำเขียวมีกาแฟที่เป็นสีเขียว
ใช่ ใช่
Green
Green
ถูกต้อง
Coffee
อ่าเสร็จแล้วก็ถึงจะมาคั่ว
อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวอันนี้ไอ้ผ่านมาหกเดือนผ่านมาเป็นปียังไม่คั่วอีกนะคะ
อ่า ย่างย่างเสร็จแล้วถึงจะมาคั่วนี้
อันนี้คือ
อันนี้เราคั่วทำแชมพูครับ
โอ
อืม
้
เราจะใช้ dark แบบ very dark roasted เลย
dark มาก very dark จริงๆ
โอ้ dark มากฮะคั่วทำ
อันนี้ทานได้ไหมคะไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าเป็น very dark เนี่ยก็จะเอาไว้ใช้ทำเป็นพวกผลิตภัณฑ์ละ
ไม่ได้ ผลิตภัณฑ์ใช่ใช่
product ละ แต่ถ้าเกิดเป็นเอ่อกาแฟที่เราทานก็จะอ่อน
ก็คั่วเป็นสูตรเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่คั่วกลางคั่วปกติเดี๋ยวเดี๋ยวชมด้านโน้น
เออ อันเนี้ยหนูหนูหนูขอทำความเข้าใจก่อนว่า
ได้
การที่เราแยกเอสเปรสโซ่ลาเต้คาปูชิโน่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันคือการแยกการคั่วด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆคือการแยกระดับการคั่ว พันธุ์เดียวกันครับอาราบิก้าพันธุ์เดียว
อ๋อ
แต่แยกเป็น dark medium light
ตอนแรกเข้าใจนึกว่าเป็นกาแฟแบบเดียวแล้ว
ไม่ใช่
แบบเดียวแล้วผสมต่าง
ก็แบบอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ
กัน อ๋อเราเข้าใจผิดมาตลอด
ครับ ระดับการคั่วรสชาติก็ต่างกัน
เออ เรากลับเข้าใจว่า อ๋อ อันนี้ใส่นมเป็นลาเต้
ใช
อันนี้อ๋อ
่
ไม่ใช่
อ่าแล้วก็สูตรการปรุงก็มีส่วน เมนูนี่ก็อยู่ที่สูตรการปรุง ระดับการคั่วกับสูตรการปรุงรส
โอ้โห
แต่ต่างประเทศเขาไม่กินแบบเรานะ
อ่ะเขากินยังไงคะ
คืออย่างเอสเปรสโซ่ก็เป็น hot espresso pure ๆ เป็นช็อตเลย
เพียวๆเลยตบช็อต
โอ้โหเข้มมาก
อเมริกา black coffee ก็เป็นอเมริกาโน่เขาไม่กินกาแฟเย็นนะ
ขม ค่ะ มีแต่บ้านเรานี่แหละ
น้อยมีบ้านเราที่ adapt เอา
ใช่ แต่ด้วยความบ้านเรามันร้อนนะเนาะ
แต่เขาชอบนะครับเมื่อวานมีทริปของญี่ปุ่นมา 30 คนแต่กินแต่กินลาเต้เย็นนะชอบมาก
ค่ะ ไม่เคยเจอ อุ๊ยแต่ตอนนี้หนิงกับปุ๊กอยากรู้แล้วล่ะ เพราะว่าเห็นห้องคั่วยังครุกรุ่นไปด้วยกลิ่นของกาแฟ
อ่า ครับ
แต่พอเรานึกถึงโรงงานจริงๆ เราเรารู้จักโรงคั่วหลายโรงมาก แต่มีเพียงแค่ไม่กี่โรงที่อยากจะเปิดให้คนมาเยี่ยมชม
อืม ใช่ใช่
ไปยังไงมายังไงทำไมเราถึงเปิดให้คนเข้ามาเยี่ยมชม
คือเราเราอยากให้ความความเชื่อใจกับคนทานอะ
อืม
คือเราทำยังไงกระบวนการเป็นยังไง เราอยากให้เขารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเราของดีให้คุณทานนะ
อืม
คุณมั่นใจได้เลยนะครับ
ไม่ได้มาหวงห้ามสูตรโอ้แปลกเนาะ
ไม่หวงไม่หวงผมโรงครัวเราเปิดเลย เปิด
ไม่กลัวคนเอาไปทำตามเหรอคะพี่บอล
ไม่กลัว คือถ้าทำแล้วได้ดีเราก็ยินดีด้วย คนไทยด้วยกัน
โอ้โห
อ่าจริงๆครับ เราไม่หวง
คือนานๆทีจะเจอแบบนี้นะ เพราะว่าพอหลาย ๆ ที่ที่เราไปเขาก็จะปิด
ฮะ ใช่
ปิดกั้นทำโรงครัวแบบปิดไม่เปิดอันนี้แบบโอเพนหมดเลย
อ่าอันนี้ขั้นตอนทุกอย่างมันเป็นงาน handmade ทั้งหมด คือ
ค่ะ
ทำด้วยหัวใจจริงๆอ่าอันนี้ยาย
สวัสดีค่ะ
ครับนะฮะเราอยู่เป็นครอบครัวหมดเลย
อันนี้เป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลยทำเองทุกวัน
ใช่ อ่าอย่างที่บอกตัวนี้คั่วแบบ dark เป็นเอสเปรสโซ่หอมไหมฮะ
อุ้ยหอมมาก
อ่ Dark เอสเปรสโซ่
หอมมากเลยอ่ะ
ส่วนอ่าเดี๋ยวหยิบคาปูชิโน่มาถูก
อ๋อ นี่ไง คือเขาแยกกันตั้งแต่ตรงนี้เลยเอ
อันนี้
แต่ร้าน
สเปรส
medium
กาแฟไม่ค่อย
โซ่
ใช่ เป็นคาปูชิโน่แบบ
แยกเนาะ
เอาอันนี้ก็จะจะอ่อนลงมาหน่อยนะคะเมื่อเมื่อสักครู่กลิ่น
medium จะอ่อนลงมา ใช่
รสชาติมันจะแบบ
ต่างกันครับ
มีออกรสเปรี้ยวหรือว่า
อะ ไม่มี เพราะเราของเราผ่านกระบวนการแบบได้ที่อ่ะ บางที่แล้วแต่นะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนของเราจะไม่เปรี้ยว
เพราะว่าบางที่แบบ กาแฟออกรสเปรี้ยว
ถ้าเปรี้ยวนี่จะเป็นลักษณะของหนึ่งเริ่มตั้งแต่เก็บเมล็ดจากจากต้นเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็กระบวนการมันต่างกัน ของเรานี่ทุกอย่างเราได้ที่หมดพร้อมพร้อมดื่มเลย
สนับสนุนรายการโดย
มายโม่ ธนาคารออมสิน เช็ค จ่าย โอน แจ้ง ง่ายในแอปเดียว
วิธีการชงสำหรับกาแฟแบบนี้ก็ต้องเป็นกาแฟสด
ฮะ
นั่นหมายความว่าถ้าคนที่จะซื้อไปคุณก็ต้องมีเครื่อง
ถูกต้องอ่าไม่จำเป็น
ถูกไหมคะ ไม่จำเป็นก็ได้
การกินกาแฟมีหลายวิธีมากอ่าเดี๋ยวชมด้านนี้เลยฮะ
เอออันนี้เราอยากรู้ อันนี้เราอยากรู้
เห็นไหมฮะ
นี่ข้ามมาถึงการชงแล้วนะคะคุณผู้ชม
อ่าดูการชงสมัยเมื่อร้อยปีที่แล้ว
ค่ะ
ไม่มีเครื่องนะ เขาก็เลยคิดค้นตัวบดมือออกมา
อันนี้ใช้ได้จริงใช่ไหมคะ
ใช้ได้จริงครับ ใช้งานได้จริง
หนูนึกว่าเป็น prop ใช้ได้จริง
อ่าเม็ดกาแฟใส่
ใส่ไปเลย
เสร็จแล้วเราก็บด
ตอนหนึ่งแก้วเหรอคะ หรือว่า
อ่าแล้วแต่สเปคเล็กใหญ่หนึ่งแก้วสองแก้วสามแก้วแล้วแต่
ปริมาณการตวงแล้วแต่
แล้วแต่ปริมาณ
อ๋อ
เสร็จแล้วพอบดเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาผงกาแฟออกมา
เฮ้ย
เห็นไหมฮะ
อันนี้คือใช้ได้จริงหมดเลย
ใช้ได้จริงครับ
ก็มาอุดหนุนที่นี่ได้เหมือนกัน
ได้ครับ พอบดเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเอามาใส่กาชงกาแฟ อันนี้เป็นกาสำหรับชงกาแฟนะอ่าเราเอาผงกาแฟใส่เข้าไป เสร็จแล้วกดลงไป เอาน้ำร้อนใส่
อืม
ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็รินทานได้เลย อันนี้กินแบบนี้ได้สุขภาพด้วย
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันเป็น black coffee ไม่ต้องใส่นมใส่ครีมใส่อะไร
อ๋อ ไม่มีครีมไม่มีพวกคอเลสเตอรอลไม่มีอะไรอย่างนี้เพียว
อ่าอยากให้กินอย่างนี้ฮะกาแฟนี่แบบสุดยอดลดความอ้วนได้
ๆ โอ้โห
เป็นเป็นเป็นการดีท็อกลำไส้ด้วยนะ ลดคอเลสเตอรอลในในเส้นเลือด
โอ้โห
มีสารต้านมะเร็งด้วยนะ
หุย
อ่า
เราเพิ่งรู้เพราะเรา
อัลไซเมอร์ชะลอความแก่
เอาจริง ๆ จากใจหนูเป็นคนไม่ทานกาแฟเลยเพราะเราเข้าใจว่าทานกาแฟแล้วคาเฟอีน
ใช่
แก่เขาบอกว่าแก่ด้วย
เยอะในร่างกายแล้วทำเออทำไมเขาถึงบอกว่าทานกาแฟแล้วมันดูแก่กว่าวัยไม่ใช่
ชะลอ ไม่ทานให้ถูกวิธีครับ ต้องทานให้ถูกวิธี ไม่ใช่กินแบบว่าลิซึมคาเฟอีลิซึมก็ไม่ไหว
อ๋อเยอะ
คือเรากินแค่พอประมาณให้มันถูกวิธี แล้วพยายามกินแบบ black coffee ที่ที่เจือจางหน่อยไม่ต้องแบบเข้มมาก
ค่ะเพียวๆ original เออ นี่
จริง ๆ นะครับ
การันตี
อันนี้ฮะอายุจะ
การันตี
60 แล้ว
ฮะ นี่เกือบหกสิบ
เขา คนนี้เป็นคนทำผลิตภัณฑ์ทุกตัวในโรงคั่ว
ใช้สบู่ สบู่ช่วยอะไรคะ สบู่ช่วยอะไร
ดีท็อกสารเคมีที่ตกค้างของเราผ่านอย.ทุกตัวนะครับ
กระชับ อ๋อไม่
ผลิตภัณฑ์เราผ่านอย.ทุกตัว
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นผงสครับขัดผิว
อ๋อ
อ่า
อันนี้ต้องผสมน้
ผสมน้ำ
ผสมน้ำขัดได้เลยครับ
มาร์กหน้าได้ด้วย หมักผมได้ด้วย
มาร์กหน้าหมักผมได้ด้วยครับ
โอ้โห แล้วอย่างนี้เราเอาสูตรมาจากไหนอะไรยังไงอะคะ
คิดค้นครับ
คิดค้นเอง
คือก่อนหน้านี้กาแฟเราเยอะ คือเราเป็นแบรนด์ใหม่
ค่ะ
ก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงเนาะให้มันได้ออกตลาดแล้วได้ช่วยชาวบ้านด้วย
อืม
คือกาแฟกิน คนก็ทานมันเยอะไง ทีนี้ทำยังไงดีก็เลย
ใช่
เอ๊ะแล้วคุณแม่ครับเขาชอบ
ค่ะ
คนรักสวยรักงาม
นี่สวยสวยจริง
เขาชอบอ่าเขาก็เลยกาแฟที่เหลือๆมามาร์กหน้า พอมาร์กหน้าแล้ว อุ้ยทำไมมันดีขนาดนี้
ๆมันดีจริง อุ้ย
เราไม่ได้การละ
ำอืม
ก็เลยต้องมาแปรรูป แปรรูปพอแปรรูปแล้วเริ่มจากสบู่
นี่
อ่ามาเป็นสบู่เหลวมาเป็นแชมพู
อ๋อ นี่มีสบู่เหลวด้วยเป็น
สบู่เหลว
shower gel นะคะ
ใช่ครับ
สำหรับใครที่ชอบอาบน้ำในอ่างอาบน้ำหรืออะไรอย่างนี้ก็ใช้เป็น shower gel ได้
ถูกต้อง ใช่
ก็จะเข้มข้นอีกแบบหนึ่งเมื่อสักครู่เราเห็นเป็นสองแบบแล้วล่ะอันนี้เป็นแบบไหนคะ
ฮะ ใช่ครับ เอ่อตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียม
พรีเมียมก็คือจะ
เขาเรียก อ่าอยู่โซนนี้
จะ เข้มข้นกว่าตัวนี้หน่อย
เออคืออย่างนี้พรีเมียมเนี่ยเขาจะเรียกว่าเม็ด peaberry คือเมล็ดมันจะต่างจากกาแฟปกติ
ค่ะ
คือตัวเนี้ยหนึ่งหนึ่งต้นของกาแฟจะมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นผมต้องคัดแยกออกมาด้วยมือ
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างนี้นะครับ โทษนะครับ
นี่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 ตัวอย่าง
อันนี้ peaberry จะเป็นเม็ดกลมๆ คล้ายๆ เม็ดถั่วเขียว
ในหนึ่งต้นกาแฟ
จะมีแค่ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต้องแยกด้วยมือต้องคัดออกมา
โอ้โห แล้วในหนึ่งต้นกาแฟเมล็ดมันออกเยอะมากน้อยขนาดไหนคะ
อืม
ก็หนึ่งต้นประมาณสามโล แต่มีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของสามโลนะ
สามโล หนึ่งเปอร์เซ็นของสามโลเท่านั้นที่จะเป็นเกรดพรีเมียมแบบนี้
ใช่ ฮะ
เม็ดเขาก็จะเล็กลงมา
จะเล็กและกลมเป็นเม็ดที่สมบูรณ์ที่สุดในหนึ่งต้น ความมันจะมีความกลมกล่อมความหอมละมุน
วิหอมเนาะหอมมากเลยอ่ะ
ฮะ
อืม
อันนี้อันนี้จะเป็นเกรดพรีเมียม ส่วนเมื่ออ่าเมื่อตะกี้เป็นเกรด A อย่างที่บอกว่าเรามีแค่ 2 เกรด เกรด A กับพรีเมียมเลย
ค่ะ พรีเมียมนี่คือต้นต้น
ใช่
ยอดยอดของกาแฟ ใครที่ชอบความเข้มข้น
ใช่ คัดเลยฮะ
ใครที่ชอบความกลมกล่อมของกาแฟเนี่ย
ฮะ
ต้องเป็นพรีเมียมเลย
ถูกต้องครับ
นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ทานทุกวันก็เป็นเกรด A ก็ได้นี่
ใช่ ใช่
ก็เป็นรสชาติอีกหนึ่งรสชาติ รสชาติมันจะแตกต่างกันมากไหมคะ
อ่าถามว่ามันได้อารมณ์คือได้ได้ความหอม คือการกินกาแฟมันไม่ใช่แค่ว่ากินแล้วให้แก้ง่วงนะ บางครั้งมันกินเพื่อความสุนทรีด้วยนะ
อโรมา
อ่าได้อารมาได้อารมณ์การกินฮะ
อืม นี่เขาก็จะแบ่งมาเป็น
ส่วนนี้เป็นกาแฟโบราณเราก็
ฮะ
อ่าเรามีทุกตัว
เดี๋ยวนะ นี่รสกาแฟโบราณมาด้านหน้าหรือเปล่าคะไม่ใช่เป็นกาแฟโบราณ
อ่าใช่ กาแฟโบราณนี่ก็จะใช้กระบวนการจะต่างกับกาแฟสด
ค่ะ
อันนี้ต้องไปเคี่ยวน้ำตาลโตนดฮะ
อืมไปเคี่ยวก่อน
ต้องเคี่ยว คือสมัยก่อนเคยเห็นไหมที่ว่าใช้ชักเงี้ยเป็นหม้อต้มแล้วชัก
ใช่ค่ะ แล้วก็ชัก
ค่ะ
นั่นแหละ
ขึ้นมา
คือ feel มันคนละแบบนะ อันนี้ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคนรุ่นก่อนๆก็ชอบกินกัน
อ๋อ และอย่างนี้วิธีชงก็เหมือนกันไหมคะ
ก็คือต้องต้มต้มแล้วก็ใช้น้ำร้อนราดแล้วก็จะไม่เหมือนกันเป็น
เป็นถุง
อ๋อเป็นถุงตวงมาอีกทีนึงโอ้เขามีครบหมดทุกอย่างเลยแหละเพราะฉะนั้นคุณมาเถอะ
ถุง ใช่ครับใช่ ฮะ
มาที่เนี่ยนอกจากคุณปกติเวลาเรากินเนี่ยเราก็จะเหมือนกับทราบแต่ปลายทาง
ฮะ อื
ที่มามันเป็นยังไงเราไม่รู้ แต่วันนี้คุณมาที่เนี่ยคุณจะรู้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่ม
ได้ เดี๋ยวไปดูที่มากัน
แล้ว นะเดี๋ยวมีที่มาด้วยเหรอคะ
มีที่มาด้วยครับ
โอ้โหพูดมาขนาดนี้แล้วคุณผู้ชม หนิงกับปุ๊กไม่เคยเห็นกันเลยเนาะเกิดมาไม่เคยเห็นทานอย่างเดียว
ใช่ครั้งแรกอืม
ครับ
ทานชิมอย่างเดียว เราจะไปเห็นกันต้นกาแฟหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะอ่านี่พี่เบอรี่เดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่า
โอเคครับ
แหมบรรยากาศวันนี้เพลิน
เพลินจริง
ลืมเวลาไปเลยว่านี่มันผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว นั่งกันมาแบบ
โหนานเนาะ
เออคือเหมือนแป๊บๆไงเพราะว่าเรานั่งคุยด้วยแล้วก็เพลินไปด้วยที่สำคัญที่สุดวันนี้เรามีกูรูด้านกาแฟพี่ประกรณ์นะคะ
ใช่
มาช่วยแชร์ความรู้ให้เราแล้วก็เป็นเจ้าของที่นี่ด้วยเพิ่งเคยเห็นนะ ที่เอ่อ
เจ้าของทำเอง
ใช่
ทุกอย่าง
แล้วก็ไม่หวง
ใช
ปก่ติเวลาเราไปโรงคั่วกาแฟต่างๆ เขาก็จะปิดไม่เปิด open แบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ สิ่งที่เราเห็นด้วยตากับสิ่งที่เรามาเห็นจริง ๆ กับตามันไม่เหมือนกัน
สัมผัสแล้วแบบรู้ถึงแบบเฮ้ยกาแฟมันต้องเป็นแบบนี้กินแบบนี้แล้วสรรพคุณมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ ใช่ ใช่ รสชาติความหอมความหวานเป็นแบบไหน ใครอยากมาเหมือนเราสองคนนะคะ ก็ search เข้าไปที่ Google ค่ะ โรงคั่วกาแฟอย่าลืมตามหลังว่าวังน้ำเขียวนะ เพราะถ้าเกิด search แค่โรงคั่วกาแฟก็จะไม่รู้ว่าโรงไหน
ใช
ต้องตามด้วยวังน้ำเขียวหรือว่าจะติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ทางด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ
่
โทรมาจองล่วงหน้าจะมาเป็นกรุ๊ปทัวร์เป็นเพื่อนหรือเป็นครอบครัวที่นี่ก็ยินดีต้อนรับค่ะ แล้วคุณจะได้รู้ว่าต้นกำเนิดของกาแฟมันสวยงามสักแค่ไหน แต่น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดลงแล้วเนาะเจอกันใหม่คราวหน้าละกันนะคะ
อืม
กับหนิงกับปุ๊กแล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวดีๆ ที่ไหน ไปเที่ยวที่ไหนจะว้าวขนาดไหนต้องรอติดตามกันค่ะ ไปกันแล้วนะ สวัสดีค่ะ